โอเคนะครับก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีกันด้วยครับ วันนี้ผมก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟเวอร์ของพี่คนนึงนะครับเขาชื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับเขาผมก็มาโปรโมทเซิร์ฟเวอร์ให้เขากันนะครับ ก็คือ sub ของช่องเขามีแค่2 subscribe นะครับ ถ้าเสียงอะไรรบกวนก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ โอเค ถ้าอะไรสั้นๆก็ต้องขออภัยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น MCAVARCA นี่แหละครับ นี่ก็เป็น Keeper Spot โดยอะไรบาๆนะครับ อันนี้ก็เป็น1 vs 1 ถ้า PVP 1 vs 1 ให้พิมพ์ว่านี่นะครับ 1 1 v 1 นี่ก็เป็น HZ อะไรต่างๆ ก็มาดูกันเองนะครับ เพราะคลิปนี้จะไม่ให้มันยาวไป อันนี้ก็จะเป็นคำสั่งพื้นฐานนี้นะครับ ก็มาดูกันได้นะ จะไม่ละเอียดเท่าไหร่ อันนี้ก็จะไม่ค่อยเห็นข้อห้ามในเซิร์ฟเวอร์นะ นี่ก็มาดูได้เลยนะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นที่อะไรที่ อันนี้ก็เป็นที่ Enchant นะครับ แล้วก็ไปดูกัน โอเค ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนของอะไรก็ไม่รู้ อันนี้น่าจะเป็น PVP 1 ลองขึ้นไปดูบนนู้นกันนะครับโอเค อึดอึดโอเคเสียงอะไรรบกวนขออภัยอย่างที่บอกกันไปชิปโอเค โอ้แหลกๆ นี่ก็จะเป็นอะไรเนาะ คล้ายๆน่าจะฮอนะ ฮอเครื่องบินอะฮออะเฮลิคอปเตอร์อะเออนั่นแหละที่บอกไป คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ บ๊ายบาย ขอสัก 10 ไลค์ได้ไหม เฮ้ย ขอสัก 5 ไลค์ได้ไหม